แล้วอย่างนี้ยค่ะทางเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวยิ่งใหญ่นะคะว่าเขาเนี่ยอยากจะแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณหมอว่าเขาแลนด์สไลด์ได้ไหมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้
เพราะว่าอะไรคะ
จริงๆนะจริงๆ
ค่ะ
ถ้าตอบด้วยหลักที่ถูกต้องนะผมควรจะต้องตอบว่ากติกาจะไม่ชัดเลย
ค่ะ อื
อันนี้คือหลักที่ถูกต้องเพราะกติกาหารร้อยหาร500หรืออะไรก็แล้วแต่รอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนอันนี้คือการตอบบนหลักการนะแต่ถ้าตอบอีกมิติหนึ่ง
มค่ะ
แลนด์สไลด์เมื่อปี 448เขาได้377เสียงแล้วตอนของคุณยิ่งลักษณ์ได้250กว่าเสียงนะ
ค่ะค่ะ
ต้องยอมรับว่าขณะนั้นมีการแข่งขันแค่2พรรค
อื
ไม่เลือกฝั่งซ้ายก็เลือกฝั่งขวาไม่เลือกพรรคกก็เลือกพรรคขอมันจะวนอยู่แค่นี้งั้นถ้าไม่
ม ค่ะ ค่ะ
happy กับพรรคนี้ก็มาพรรคนี้มันก็จะแต่รอบนี้คู่แข่งขันมันเยอะ นั้นจะแข่งขันเยอะยังไงก็แล้วแต่นะสุดท้ายแล้วอาจจะมีข้อจำกัด
อืม
ตัวแบ่งมันมากขึ้น
คือเหมือนทางเลือกมันมากขึ้นเพราะว่าสมัยก่อนอาจจะมีแค่
ใช่ถูกต้อง คือไม่ชอบนี้ก็ต้องมาทางนี้
หนึ่งสองสามอ่าค่ะ
มันวนไปวนมาอยู่แค่นี้เอง
ค่ะแต่ตอนนี้โลกมันก็ใหม่ขึ้นอะไรอย่างงี้
แต่วันนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ใช่มันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าความรับรู้ของประชาชนต่อโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นเยอะนะ ผมก็เลยคิดว่า แม้แต่ใช้กติกาเหมือนเดิมก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้